สวัสดีครับ พบกับผมเอสุโขทัยนะครับ กับรายการ จิบกาแฟคุยดาบ ที่บ้านก็จะเรียกจิบกาแฟ <laughs> เนาะคนสุโขทัยก็จะเรียกจิบกาแฟนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกลางสัปดาห์เนาะ ก่อนเช้าจะทำงานนี่ประมาณเจ็ดโมงเนาะก็เดี๋ยว ปกติก็ทำงานแปดโมงนะครับ สมัยนี้ก็ทำงานออนไลน์ได้นะครับ ก็เคลียร์ออฟฟิศเคลียร์อะไรก็ใช้กลุ่มไลน์กลุ่มอะไรทำงานไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำงานได้นะครับ ก็ใกล้สงกรานต์แล้วอย่างที่บอกนะขอเน้นย้ำนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้สติในการเดินทาง ช่วงนี้ก็เนาะ รู้สึกจะวงการดาบจะค่อนข้างคึกคักนะ มีแต่คนทักมาสอบถาม ให้ จะซื้อดาบว่าง่ายๆคุยกันตัวสอบถามอยากได้ดาบไป ไหว้เขาเรียกประเพณีอะไรนะไหว้สาหรือว่าอะไรขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นของค้ำของคูณเนาะของทาง ทางความเชื่อนะครับไม่ไม่ใช่สิ่งที่ น่ากลัวหรืออะไรอย่างที่เราเข้าใจกันนะบางทีดาบเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละเพราะว่ามันเป็นพูดตรงๆมันก็เป็น สิ่งที่สร้างมาเพื่อใช้ในการสู้รบเนาะมันก็มีความน่ากลัวอยู่แต่ถ้าเราเข้าใจอีกจุดหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่สร้างมาเพื่อปกป้องคุ้มครองเนาะบูชาดีอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะบางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย บูชาดีก็มีคุณแก่ตัวเองนะครับ ช่วยปกป้อง บ้านได้อย่างน้อยก็คุ้มครองโจรได้นะครับ ก็อย่างน้อยก็มีปืนมีดาบก็อุ่นใจนะครับในบ้านแต่ผมบอกมีปืนอย่าไปพกติดรถนะครับถ้าเขาค้นเจอนี่มัน เราไม่ใช่เป็น เจ้าหน้าที่ที่จะมีใบอนุญาตพกปืนเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรอย่าไปพกเลยนะครับมันไม่คุ้มนะครับแล้วบางทีเรา อย่าไปมีเรื่องอดีสุดนะครับ มีดาบติดไว้ได้เผื่อว่ารถทรงรถเสียอะไรกลางทางยังมีอะไรติดตัวไว้อุ่นใจนะครับ เพราะใครมี ดาบโบราณหรือ ศาสตราวุธอาวุธโบราณทักทายมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ หรือสนใจก็ซื้อขายกันได้นะครับ มีซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่รับซื้อศาสตราวุธโบราณนะครับ โอเควันนี้มีของดีให้ดูสองชิ้นเนาะ นานๆมาทีก็ชื่อ อี พี ก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้เอา เป็น ดาบ รามัญแล้วกันนะครับ ดาบเล่มนี้ใบงามมากนะครับมาจาก ต่างประเทศเลย ไม่ค่อยได้พบเห็นในไทยนะครับอ่ะก่อนอื่นนี่มี มีเรียกน้ำย่อยให้ก่อนอันนี้ไม่ค่อยถนัดนะนะครับนี่ นี่ ซามูไรแท้ดาบญี่ปุ่นนะครับ ถ้าพูดถึง สมัยก่อนดาบ อาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดก็คงเป็นดาบญี่ปุ่นเนาะที่เขายอมรับถ้าเราพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพอาวุธเนาะ เล่มนี้ก็ เป็นดาบญี่ปุ่นสภาพเดิมๆเลยนะยังไม่ได้ขัดใบนะครับ เล่มนี้ก็แบ่งปันอยู่นะนะครับใครสนใจก็ทักมาได้สำหรับคนที่ชื่นชอบในดาบญี่ปุ่นนะเป็นคาตานะญี่ปุ่นนะครับ ก็ กันมีลายเซ็นนะเล่มนี้ ใบดาบ ลืมไปแล้วอ่านว่าภาษาอะไรภาษาญี่ปุ่นแต่นี้แท้เดิมทั้งเล่มเลยนะครับ ประมาณยี่สิบสามเซนเนาะยี่สิบสามเซนกว่าๆญี่ปุ่นเขาเอ้ยี่สิบสามนิ้วกว่าๆญี่ปุ่นก็นับเป็นเซนเนาะ ใบก็ทรงเป็นใบคานะครับเนี่ย อันนี้ก็ฮาบากิก็เดิมนะนี่ กระบังลายแบบฉลุ ดอกเบญจมาศ สวยนะเนี่ยเล่มนี้ของดีนะถ้าใครจะเล่นสายญี่ปุ่นนะ นี่ครับผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ได้ผมไม่ได้แม่นสายญี่ปุ่นมากนะพอดูเป็นว่าเก่าหรือใหม่ประมาณนั้นแต่จะไปให้เล่นเหมือนกับ รายเลียงมันเยอะมากดาบญี่ปุ่น <laughs> ขี้เกียจจำนะครับ เอาแค่ชอบเนาะนี่ใบยังเต็มอยู่เลยนะนี่ครับเนี่ย ทรงใบสวยยังเต็มอยู่เลย เห็นกระดูกชัดเจนนะครับมีกระดูกแก้มเนาะ ดาบญี่ปุ่นจะมีกระดูกอย่างเงี้ยเห็นไหมนูนๆเนี่ยนี่ครับ เทคนิคการตีแบบญี่ปุ่นขัดนี่ฮาร์มอนขึ้นเลยนะ ด้ามก็ของเดิมนะจับไปดี หมุดเหลือตัวหนึ่งนะครับหายไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูกัน โอ้แน่นนะดึงไม่ออกเอ้ดาบญี่ปุ่นก็ทำยังไงเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ อืม อ่านี่ เนี่ยกันเขามีลายเซ็นนะ เช็คมาแล้วนะเป็นมีชื่อช่างตีดาบอยู่ น่าจะอายุสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าปีนะ คือเกือบถึงห้าร้อยนะครับ เป็นเห็นเห็นนะลายเซ็นไหมนี่ลายเซ็นแท้นะไม่ใช่มาเซ็นที่หลังนะดูนะดูลายเซ็นดูดีนะผมเห็นบางเล่มก็ มีตอกมาที่หลัง มันต้องลึกแล้วก็ตัวอักษรนี่มันต้อง เนื้อเหล็กมันต้องเข้าไปกับยุคเหล็กนะบางทีมันกันที่ไม่ได้ตอกลายเขาว่ามาตอกลายเซ็นที่หลังนะ อันนี้กันมีลายเซ็นนะเนี่ยของดีนะเห็นไหมเห็นไหมครับเดี๋ยว โอ้ย อันนี้เทียบมาแล้วครับเทียบใน เหมือนกับ สารบัญของดาบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในช่วงยุคเอโดะเนาะเอโดะกลางๆ ค่อนไปทางต้นนะครับอายุประมาณสี่ร้อยกว่าปี สามร้อย สี่ร้อยกว่าปีนี่แหละจำไม่ได้นะครับ เนี่ยสวยนะเล่มนี้ ใครอยากได้ดาบญี่ปุ่นสักเล่มก็ทักมาได้นะครับ อ่าจะเก็บก่อน โอเคเนาะคาตานะยุคเอโดะกันมีลายเซ็นนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด สนใจก็ทักมาได้นะครับผม โอเคมาดู เล่มพระเอกของเราวันนี้เนาะ เฮ้ยหกนาทีละ นี่ ก็ทรงแบบนี้เลยนะครับเป็นดาบมือเดียว fitting เป็นทองเหลืองนะทองเหลืองแอะด้ามก็ท้ายเป็นทองเหลือง อันนี้เป็นไม้ไม้แกะนะครับเนี่ยไม้แกะ ไม้แกะเป็นรูป รูปคนเนาะแบบรูปแบบลายแบบช่างศิลปะสกุลช่างพม่าเลยนะครับทำด้ามแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้มันแตกไปหน่อยเนาะ ก็ดูหน้าเกรงขามนะดูจากเนื้อไม้ดูจากงานพม่าก็จะรัด เป็นป้องป้องอย่างนี้นะครับ ก็มีหัวท้าย ถือว่าสมบูรณ์นะ ยังสมบูรณ์มากงานชิ้นนี้เป็นงาน ที่ไม่ได้พบเจอในไทยนะครับหมายถึงว่าของในไทยมันไม่ค่อยมีหรอก อันนี้เขา ไปประมูลอยู่ต่างประเทศเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นก็ อังกฤษคงเอาออกไปเยอะจากพม่านะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเสียงมารบกวนนิดนึงเนาะเพราะว่ามี เลือกตั้งเทศบาลนะครับ อ่ะเขากำลังจะมาละเสียงดังอยู่ไม่รู้จะเดินเข้ามาหาเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันมันจะเสียเวลาทำ อี พี ใหม่ นี่ เป็นทรงปลายบัวนะครับ ทรงปลายบัวสวยมาก อันนี้เป็นใบเราก็จะเรียกเป็นใบสกุลช่างมอญเนาะเนี่ยตอกลายสวยมากร่องเลือดลึก ยาวถึงปลายใบเลยนะครับ ใบยาวเดี๋ยวพูดดังๆหน่อย เดี๋ยว เขามาหาเสียงยี่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับ สันหนาประมาณหนึ่งเซนนี่ การไล่สันดูนะ ไล่สันแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ่า รอยปะทะเพียบเลยเล่มนี้นะครับ คนที่ดราม่าว่าเอาไปไปฆ่าคนไทยฆ่าคนสยามอย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับคนละยุค อันนี้น่าจะช่วงที่น่าจะรบกับอังกฤษมากกว่านะครับน่าจะช่วง รอ รอสามรอสี่รอห้าประมาณนั้นละนะครับแล้วก็โดนอังกฤษยึดไปนะครับ
คนตรงโปร่งใส
อ่าเดี๋ยว
เปิดใจรับฟังปัญหากล้าตัดสินใจบริหารงานด้วยการมีส่วนร่วม
ตรงนี้ก็จะหาเสียงนะครับ อ่าดีละไปละไม่มีคนมา
นายชาญกิจจำรังสีหรืออดีตสจบาสลูกหมอยงรู้พื้นที่เข้าใจปัญหา
ไม่มีคนมาเดินเข้ามาในบ้านนะครับ กลัวเดินมาในบ้านแล้วต้องเสียเวลาแค่รถหาเสียงนะครับ
จริงใจใกล้ชิดติดดิน
อ่าคุยต่อได้นะครับ
อยากเห็นการทำงานที่โปร่งใส
เนี่ยใบดาบเขาเขาสวยมาก
โปรดไว้วางใจ และ
แต่น่าสังเกตก็คือลายอย่างเงี้ยมันมี
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ลายตอกหน้า เนี่ยลายหน้าแก้วเนี่ยลายแบบเนี้ย
นายชาญกิจจำรังสี
ในดาบ บ้านเราก็มีนะ อยู่ในดาบอุตรดิตถ์เนี่ยมีค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยลายคล้ายๆกันนะครับ
ตำบล
ลายแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ
โปรดกาเบอร์หนึ่ง
เนี่ยตอกลายอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็น เป็นค่านิยมครับ เป็นความเชื่อหรือเชิงช่างที่เขาเคยเห็นกันมาก็เป็นไปได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เรื่องลายตอก แบบนี้ แต่สวยมากนะ เป็นทรง เสียงทรงอย่างนี้เขาเรียกทรง บางคนก็เรียกทรงหน้าปลาขาวเนาะ เป็นปลายบัวนั่นแหละ เป็นมอนนั่นแหละ หายากนะทรงแบบนี้นะครับ เนี่ยสันมี มีการฝังตองมาด้วยนะครับ ก็จะไล่สันแบบ มาประมาณนี้ครึ่ง สาสามส่วนสี่ใบแล้วก็ลด น้ำหนักปลายใบให้มันไม่หนักเกินไปนะครับ ก็คือ เป็นเทคนิคเหมือนกับ ช่วงเนี้ยมันหนัก แล้วปลายก็ ให้บางหน่อยนึง ไม่ให้ดาบหนักเกินนะครับ แต่ใช้ได้คือเดียวได้สบายเลย เนาะ เนี่ยสวยมากนะเล่มนี้ ใบ คือใบโคตรงาม โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะเอามาให้ชมกลางสัปดาห์นะครับ ดาบ รามัญเนาะดาบมอญ ทรงปลายบัวตอกลาย ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ ขูดร่องเลือดลึกมากนะครับ สวยเล่มนี้ เป็นตัวอย่างงานโบราณชั้นดีเลยครับเนี่ยการทำใบดาบชั้นดี โอเคสวัสดีครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะทำ อี พี ให้ ชมอีกนะครับว่าเป็นยูทูบเบอร์บ้านๆสไตล์นี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ